ซึ่งหุ้นที่บอกครับปัจจุบันตลาดที่น่าสนใจก็จะเป็นอเมริกาจีนแล้วก็เวียดนาม จริงๆก็จะต้องบอกครับช่วง Q สี่ จนถึง Q หนึ่ง ปีหน้าเนี่ยผมว่าเราติดตามให้ดีแล้วหาบริษัทให้ดีก็เป็นช่วงที่ลงทุนได้แล้ว
อ่า ค่ะ หลายๆปัจจัยทั้งในและต่างประเทศกำลังถาโถมเข้ามาในตลาดหุ้นอย่างมากมาย จะมีผลกระทบต่อทิศทางการลงทุนในปีหน้ายังไง วันนี้สำนักข่าว InfoQuest จะพาไปเจาะลึกถึงประเด็นนี้กับคุณเผ่า ตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทหลักทรัพย์จัดการลงทุนจิตตเวลท์จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเผ่า
สวัสดีครับคุณลิน
อยากจะมาอัปเดตสถานการณ์การลงทุนนะคะว่าช่วงปลายปีนี้มียังไง
ครับก็จริงๆผมว่าปัจจัยที่นักลงทุนจะควรจะต้องใส่ใจนะครับสอง
ค่ะ
สองตลาดหลักตลาดแรกก็คือสหรัฐอเมริกา
อืม
ก็น่าจะเป็นที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตัวดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะประมาณเจ็ดครั้งจนถึงตอนเนี้ยประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะใช่ ใช่
กว่าๆแล้วในสิ้นปีเนี่ยคาดการณ์ว่าทางเฟดน่าจะปรับขึ้นอีกหนึ่งครั้งแล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ต้องดูว่าตัวดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ในระดับเนี่ยนานแค่ไหนเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงนานๆเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นก็อาจจะมีโอกาสขึ้นได้ยากหน่อยแต่ถ้าดอกเบี้ยเริ่มปรับลดลงตลาดหุ้นก็อาจจะกลับมาน่าสนใจมากขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่ลงทุนในหุ้นสหรัฐได้เพราะว่าความชัดเจนมันเริ่มชัดมากแล้วว่าเฟดน่าจะหยุดแล้วหลังจากนี้มีแค่เท่าเดิมหรือลดลง
อื ม อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทุนในหุ้นที่เป็นกิจการที่ดีอะครับ สามารถขึ้นเลยได้ชนะเงินเฟ้อได้ไม่ได้มีหนี้สินเยอะไม่เสียดอกเบี้ยเยอะพวกเนี้ย
อืม
คุณมีโอกาสที่หุ้นเหล่านี้จะเติบโตหลายๆเท่าในหลายปีข้างหน้าได้ส่วนในอีกประเทศหนึ่งอีกฟากหนึ่งฟากจีนอ่าปัจจัยที่นักลงทุนน่าจะต้องจับตามองมากๆก็คือเรื่องของภาคอสังหาเขาที่อาจจะเกิดวิกฤตขึ้นมาตั้งแต่
อืม
Evergrande นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนลุกลามมา
ใช่ ใช่
คิดว่าหยุดไปแล้วอ่ะกลับมาอีกอ่ะเบอร์สองเบอร์สามโดนกันหมดเพราะนั้นตรงนี้ก็น่าจะดูว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาจะสกัดกั้น
มาอีก อืม
ตรงเนี้ยไม่ให้ล้มเป็นโดมิโนลูกโซ่ได้ไหมเพราะว่าอย่าลืมว่าภาคอสังหาก็เป็นภาคใหญ่ของจีนอันนึงแล้วมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของภาคของอุตสาหกรรมการเงินด้วยถูกไหมเพราะมันจะเป็นหนี้เงินกู้อ่าแล้วก็เป็นเรื่องของอ่าภาคเอกชนที่ที่อยู่ในใน
อืม อืมใช่ใช่ ค่ะ
ecosystem ของอสังหาอันนี้เราก็ต้องดูว่าเอ้ยมันจะคุมอยู่ไม่อยู่แค่ไหน
อืม
แต่ถ้ามองในมุมนักลงทุนก็ถือว่าเฮ้ยดัชนีหุ้นจีนเนี่ยตกลงมาเยอะมากๆแล้วครับจากจุดสูงสุดสักประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมาถึงปัจจุบันเนี่ยทั้งหุ้นในจีนหรือฮ่องกงเองเนี่ยดัชนีก็ลดลงมาสักประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มองว่ามันจะน่าลงทุนได้แล้วก็เท่าที่ผมไปดูงบเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยมีการเติบโตของรายได้และกำไรที่ดีแต่ว่าราคาเนี่ย
อื ม
ต่ำกว่าราคาที่เหมาะสมอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในหุ้นจีน
อืม ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเราจะมองดูว่าจังหวะไหนที่จะเข้ามาลงทุนได้เพื่อรอการเติบโตของตลาดใน
อืม
น่าจะเป็นปีครึ่งปีหลังปีหกเจ็ดไหมที่ที่น่าจะเห็นการฟื้นตัว
จริงๆก็จะต้องบอกครับช่วง Q สี่ จนถึง Q หนึ่ง ปีหน้าเนี่ยผมว่าเราติดตามให้ดีแล้วหาบริษัทให้ดีก็เป็นช่วงที่ลงทุนได้แล้ว
อ่า ค่ะ ช่วงนี้มองกันไว้
ถ้า ใช่ถ้าอย่างอเมริกาอย่างที่บอกครับค่อนข้างชัดเจนจริงๆดัชนีของอเมริกาปีนี้มันขึ้นมาแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ช่วงหลังปลายเดือนสิงหามาก็ปรับตัวลดลงเพราะเพราะอ่าตัวดอกเบี้ยยังขึ้นถูกไหมครับแต่ก็คิดว่าในภาพเนี่ย
อืม
ตลาดก็น่าจะเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วเพราะนักลงทุนเริ่มชัดเจนเพราะนั้นจังหวะที่สหรัฐอเมริกาตลาดหุ้นมีการปรับฐานเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นจังหวะในการเข้าส่วนของจีนเนี่ยเรายังไม่เห็นจุดที่กำลังจะขึ้นเลยต่างจากอเมริกานะครับกลับขึ้นมาแล้วแล้วลงอ่ะแต่ของจีนเนี่ยก็ปัญหาภาคอสังหามันอาจจะใหญ่แล้วก็นักลงทุนต่างชาติเนี่ยอย่างเราอ่ะเข้าถึงข้อมูลได้น้อยเพราะนั้นเรา
อืม อืม ใช่ อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราได้ข่าวมาเนี่ยมันมันชัดเจนแค่ไหนมันเป็นยังไงเพราะนั้นถ้าจะลงทุนก็ค่อยๆทยอยลงทุนหุ้นจีนเนี่ยจะดีกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาครั้งใหญ่ๆของจีนอีกครั้งหนึ่งถ้าเขาแก้ได้ปุ๊บทางรัฐบาลเขาน่าจะกลับมาเร่งการเติบโตเพราะณปัจจุบันนับจากหลังโควิดเนี่ยจริงๆจีนก็ชะงักไประดับหนึ่งแล้วก็มีการเลือกผู้นำใหม่ถูกไหมครับเพราะนั้นพอเลือกผู้นำใหม่ได้จริงๆเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
เทอมห้าปีของเขาเขาก็น่าจะอยากทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตเนาะแต่จริงๆมันไม่ได้อย่างที่คาดไว้เดี๋ยวผมว่าถ้าถ้าปัญหาแก้หมดแล้วเขาน่าจะมาเดินหน้าเร่งเครื่องเศรษฐกิจเต็มที่ถ้าเอาสถิติทั่วไปครับตลาดหุ้นสิบปีลงสามปีเนี่ยจีนเขาลงสามปีติดอ่ะถ้ารวมปีนี้ด้วยนะปีหน้ามันก็มีโอกาสจะ
อืม อืม
rebound และกลับมาขึ้นได้เพียงแต่ว่าถ้านักลงทุนจะลงทุนช่วงเนี้ยก็จะลุ้นหน่อย
อืม อืม
<laughs> ว่าเฮ้ยมันจะจบยังไงจะลงต่อไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าท่านทางอเมริกาเราเริ่มเห็นเขาขยับขึ้นมาแล้วแล้วเขาก็ปรับฐานอาจจะขึ้นต่อได้
<laughs> จะลงจะลงอีกเปล่า <laughs> อ่า ถ้าให้วิเคราะห์ในเรื่องของสินทรัพย์แต่ละอย่าง
ครับ
คุณเผ่าแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะว่าจะจัดสรรสินทรัพย์ตัวไหนยังไง
ครับ
ในเรื่องของทั้งตลาดหุ้นทั้งในประเทศต่างประเทศหรือแม้จะมาเป็นพวกตราสารหนี้ทองคำอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่าฮะ ครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยสมมติในในยุคที่ผมเกิดมาเริ่มลงทุนสักสิบ สิบกว่าปีเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเคยเห็น bond yield มันสูง
อืม
ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการผลตอบแทนสบายๆเนี่ยจริงๆแค่แบบลงแบบ
อืม
Bond สหรัฐหรือ อี ที เอฟ Bond สหรัฐเนี่ยจริงๆก็จะได้ผลตอบแทน
ค่ะค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
สบายๆแล้วอ่าใช่ครับปัจจุบันอัตรา
ห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรออืม
bond yield ของสหรัฐสามสิบวันล่าสุดเนี่ยไปอยู่ห้ากว่าๆแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คุณสามารถ ไปลงทุนตรงนั้นแต่ว่ากรอบตรงนั้นอย่างที่บอกนะครับก็อาจจะไม่ได้อยู่นานเพราะนั้นในในภาพ
สั้น
หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยถ้าใครอยากได้ผลตอบแทนสบายๆชิลๆเลยเนี่ยก็ไปจัดตราสารหนี้เยอะหน่อยถูกไหมครับแต่ว่าถ้าใครที่บอกว่าเอ้ยเรามองไปไกลกว่านั้นเพราะนั้นส่วนหนึ่งเราก็ต้องกลับมาเป็นหุ้น
ๆอืม
ซึ่งหุ้นที่บอกครับปัจจุบันตลาดที่น่าสนใจก็จะเป็นอเมริกาจีนแล้วก็เวียดนามส่วนเวียดนามเองเนี่ยเขาก็มีการเติบโตของ จี ดี พี ที่ดีในช่วงที่ผ่านมาปีนี้เขาก็ประมาณไว้สัก
อืม อืม
ห้ ห้าถึงหก ก็คิดว่าน่าจะทำได้ประมาณ
อืม
ห้า ก็นี่ก็คืออัตราการเติบโตสูงต้นๆของโลกแล้วนะครับของจี
อืมอืมใช่ใช่
ดีพีเนาะ แล้วก็มี เอฟ ดี ไอ เยอะเราจะเห็นว่าหลายๆประเทศเนี่ยพวก Apple Samsung Foxconn อะไรก็เตรียมไปลงทุนที่เวียดนามกันทั้งนั้นเพราะว่าอเมริกากับจีนก็มีปัญหากันเพราะนั้นเวียดนามก็จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้แล้วก็
อ่าใช่ อืม
มีมีอ่าเขาเรียกว่า middle class income เยอะก็คือคนชั้นกลางเนี่ยที่เยอะแล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มจาก
อืม
เก็บเงินสดอยู่บ้าน
อืม
ก็ไปฝากสถาบันการเงินมีการมีสินเชื่อผู้อุปโภคบริโภคมีการใช้เงินเพิ่มขึ้นงั้นเศรษฐกิจในประเทศเวียดนามก็คิดว่าน่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องแล้วอีกอันที่น่ากลัวด้วยสำหรับประเทศไทยก็คือท่องเที่ยวของเวียดนามเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอัตราการเติบโตสูงมากนะครับคนในหลากหลายประเทศก็บินไปเวียดนามแล้วครับ
อืม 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 ถ้าจะให้จัด asset allocation เป็นสัดส่วน
อ่าฮะ
สักกี่เปอร์เซ็นต์ของตราสารหนี้เท่าไหร่
ครับอ่าคือจริงๆอันนี้ต้องบอกว่าการจัด
หุ้นเท่าไหร่
asset allocation เนี่ยอยู่ที่บุคคลว่าความเสี่ยงของบุคคลนั้นเท่าไหร่ถูกไหมครับอ่าแต่ถ้าเราจะมองในภาพกว้างๆอย่างที่บอกปัจจุบันเนี่ยถ้า
อ๋อ
bond yield ยังให้อัตราส่วนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยจริงคุณจัดประมาณแบบ
อืม
ยี่สิบสามสิบ ก็ยังยังถือว่ายัง safe อยู่แล้วก็ ตลาดหุ้นเนี่ยสักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ
อืม
เพื่อมอง capital gain ระยะยาวแล้วก็ถ้า
อืม
bond yield ค่อยๆลดลงครับค่อยๆสวิตช์จาก
ค่ะ
bond มาลงหุ้น
อ๋อค่ะ
อ่ามันก็จะทำผลตอบแทนได้ดี
เอาอย่างนี้หุ้นไทยควรจะมีไหมอ่ะในพอร์ต
จริงๆก็เป็น home country นะครับถ้าจะมีไว้ก็คืออ่ะมีไว้ให้อุ่นใจเฉยๆแต่ว่า
อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเราหวังผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยไปต่างประเทศผมว่าน่าจะคุ้มกว่า
อ่าแต่สั้นๆน่าจะได้
สั้นๆก็ต้องเล่นเป็น sector ครับ
อ่า
อ่า sector ท่องเที่ยวเรื่องแบบนี้หรือที่แบบเป็นค้าปลีกที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็อย่างที่บอกต้องรอความชัดเจนของนโยบายภาครัฐ
ท่องเที่ยวเมื่อกี้นี้ใช่ไหม อืม
ว่าเขาจะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไง
คุณเผ่าพอจะจัดทัพลงทุนในปีหกเจ็ดให้กับนักลงทุนคร่าวๆได้ไหมคะว่าควรจะเป็นยังไง
อ่าจริงๆก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นนักฟุตบอลนะครับ
ค่ะ
ก็
กองหน้า
กองกองเอากองหลังก่อน
กองหลังอ่ะกองหลัง
<laughs> กองกองหลังจริงๆก็มีโกกับกองหลังแล้วกันฝ่ายป้องกันเนี่ยคุณก็ลงบอลไว้เหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกนะครับสักประมาณแบบยี่สิบ
อ่าค่ะ
สามสิบอ่าอันเนี้ยก็ปลอดภัยแต่ถ้าใครอย่างที่บอกถ้าใครแบบอยากจะหลังแน่นน่ะเอาไม่เสียประตูก็ลงบอลเยอะๆเลย
อืม ห้าสิบไปเลย
อ่าห้าสิบหกสิบก็ได้เพราะว่ามันได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติอาจจะขึ้นหกก็ได้
อ่า
สบายใจในปีสองปีข้างหน้านะส่วนกองกลางกองหน้าเนี่ยก็ผมมองว่ากองกลางน่าจะเป็นหุ้นสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่มันมีการเติบโตเรื่อยๆแล้วก็ดัชนี
อืม
เอส แอนด์ พี เนี่ยมันถูกพิสูจน์ระยะยาวมาเป็นร้อยปีแล้วว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกไหมครับเพราะนั้นเป็นเป็นอะไรที่ทำให้พอร์ตเรานิ่งได้แล้วเรามั่นใจว่าเฮ้ยอีกห้าปีข้างหน้าอเมริกามันก็เป็นประเทศเสรีนิยมนั่นแหละ
อืม อืม
อ่ะ ส่วนประเทศจีนก็เป็นกองหน้าก็คือเฮ้ยหุ้นตกมาเยอะมีความไม่แน่นอนสูง
อืม
ถูกไหมครับทั้งเรื่องของภาคอสังหาแล้วก็เรื่องของรัฐบาลเรื่องของหุ้น
อ่าค่ะ
tech เฮ้ยมีความไม่แน่นอนไม่มีใครอยากลงทุน
ค่ะ ค่ะ
เงินลงทุนไหลออกเยอะมากปีนี้เออเป็นเป็นแสนล้านนะครับหลายแสนล้านเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราอาจจะจัดได้ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสได้
อ่า ค่ะ
return สูงแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเพราะนั้น
อืมอืม
คุณอาจจะจัดอยู่สักประมาณเนี่ยสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ safe หน่อยก็ Bond ห้าสิบหุ้นสหรัฐสามสิบแล้วก็จีนยี่สิบ
จีน
สิบยี่สิบแบบเนี้ยแต่ถ้าเราแบบเฮ้ยหลังสบายๆก็ยี่สิบ
ยี่สิบ
สามสิบอ่าสามสิบแล้วกันแล้วก็สหรัฐก็สามสิบจีนเวียดนามก็ที่เหลืออย่างละยี่สิบแบบเนี้ยครับอ่ะ
อืม
ก็จะสบายใจขึ้น
อันนี้เชิงรุกมากกว่านะ
ครับ อันนี้อันนี้แบบเชิงรุกถ้าเชิงรับคือคุณอุดหลังไปเลย
อ่าอันนี้เชิงรุกมากกว่า
<laughs> ด้วย Bond ก็ได้อะไรเงี้ยเอาแบบนิ่งๆอ่ะได้ชัวร์ๆแต่ว่าถ้าตลาดหุ้นกลับมาพลิกหรือว่าถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิด
<laughs> อ่า อ่า ค่ะ
อ่ะคุณก็อาจจะได้ return น้อยหน่อยเพราะยิวมันก็จะเริ่มลดลงแล้วแล้วแต่ความสบายใจ
อืม ถ้าจัดพอร์ตแบบเนี้ยคิดว่า ประมาณผลตอบแทนจะได้ประปีตละเท่าไหร่คะ
จริงๆถ้ามองต้องต้องต้องมองแบบสามปีข้างหน้า
แบบแบบแรกแบบแรก สามปีข้างหน้า
อ่าก็คิดว่าจริงๆถ้าจัดแบบกองหลังเหนียวๆจริงๆอ่ะผมว่าสักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเงี้ยก็น่าจะได้เพราะหลังเราแน่นแล้วครับแค่
อ่า
Bond ก็ได้ยิวสูงแล้ว
ก็ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วเนาะอ่า
ใช่อะไรแบบนั้นถูกไหมครับแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราจัดแบบมีหุ้นเยอะถ้าแบบอีก สองสาม ปีหุ้นมันกลับมาเวลากลับมันกลับเร็วนะครับ
อืม อืม
ก็อาจจะได้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้
อ่าแบบเชิงรุกเนาะ
ถ้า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 พวกเชิงรุกแล้วตลาดหุ้นกลับมาแต่ว่าถ้าสมมติเราไปเอาเหนียวเหนียวเหนียวไว้ก่อนไม่ได้ลงหุ้นเยอะ
อืม
Bond สักห้าสิบผมว่าก็ประมาณสักเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ก็ไม่ได้แย่เนาะเออไม่ได้แย่
อย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้แย่ใช่ครับ แบบนั้น
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณเผ่ามากนะคะที่มาให้กับคำแนะนำดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ